สำหรับคนที่อยู่ในตลาดหุ้นมาก่อนแล้วเนี่ย อาจจะเคยได้ยินว่าขายหมูมาซะแล้ว หรือว่าเฮ้ยมันเพิ่งเกิดขึ้นกับเราเลยอะ แล้วมันควรจะต้องทำยังไงดี เพราะว่ามันรู้สึกแบบโหปั่นป่วนจิตใจมาก รู้สึกเจ็บใจใช่ไหมว่าโหพอขายไปแล้วราคามันก็ขึ้นกลับไป ทีนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ การขายหมูนะครับในภาษาของหุ้นก็คือการที่เราเนี่ยขายหุ้นที่เรามีอยู่ อาจจะตอนที่ขาดทุนหรือว่าตอนที่ได้กำไรเนี่ย แล้วพอขายไปเรียบร้อยแล้ว ราคาหุ้นเนี่ยมันก็เด้งขึ้นเพิ่มขึ้นไปอีก อาจจะตอนแรกอาจจะได้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือขาดทุนอยู่ กลายเป็นว่าพอขายไปมันขึ้นไปได้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย กลายเป็นโอ้โหเจ็บใจมาก รู้สึกแบบกระวนกระวายกันเลยแหละ แต่ทีนี้เนี่ยเราควรที่จะต้องทำยังไงกับความรู้สึกนั้นดี และควรจะต้องใช้วิธีไหนที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้น้อยที่สุดนะครับ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับผมนะครับ การขายหมูเนี่ยดูเป็นเรื่องที่ปกติมากๆเลย เพราะว่าเราไม่มีทางที่จะขายหุ้นในราคาที่สูงที่สุดได้อยู่แล้ว เราจึงจำเป็นที่ต้องทำใจกับมัน แล้วก็หาหุ้นตัวใหม่มาลงทุนแทนใช่ไหมครับ ทีนี้คำแนะนำของผมก็คือ เมื่อราคาหุ้นเนี่ยมันขึ้นไปแล้ว และเราเนี่ยต้องตัดสินใจแล้วว่าจะขายหรือไม่ขายดี ผมแนะนำว่าให้ขายไปที่ครึ่งหนึ่งของที่เราถืออยู่นะครับ สมมติว่าถือหุ้นอยู่ประมาณสักร้อยหุ้น เราอาจจะขายไปที่ห้าสิบหุ้น เพื่อที่จะดึงกำไรของมันออกมา และอีกห้าสิบหุ้นเนี่ยก็ปล่อยมันรันขึ้นไป บางทีเนี่ยมันอาจจะขึ้นไปได้มากขึ้น หรือมันอาจจะลงมาก็ได้ แต่สิ่งสำคัญก็คือเราต้องมีเป้าหมายว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยเราจะต้องได้กำไรที่เท่าไหร่นะครับ ก็คือเราจะต้องวางแผนแล้วก็มีแผนการลงทุนสำหรับหุ้นตัวนี้ก่อนที่จะไปซื้อนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมซื้อหุ้น A ที่ราคาหนึ่งร้อยดอลลาร์ แล้วผมคาดหวังที่จะได้กำไรจากมันเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าเกิดวันดีคืนดี โอ้โห อยู่ๆมันขึ้นไปได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ สิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันก็คือเราจะต้องขายทำกำไรออกมาแล้ว แต่ถ้าเกิดตอนนั้นเนี่ยผมคิดไว้ว่าเฮ้ยผมจะทำกำไรกับมันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน หมายความว่าถ้าเกิดผมขายที่ครึ่งหนึ่งผมจะได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว หมายความว่าหุ้นตัวเนี้ยผมได้กำไรกับมันเต็มที่ละ แต่ว่าอีกครึ่งหนึ่งของมันถ้าราคาวิ่งขึ้นไปได้อีก เราก็จะได้กำไรเพิ่มขึ้นเป็นโบนัสนะครับ หรือถ้าเกิดมันตกลงมาที่ราคาที่เราซื้อ ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ขาย ก็ถือว่าเราได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ จากมันเรียบร้อยแล้ว แต่การที่จะทำแบบนี้ได้เราจำเป็นที่จะต้องมีแผนการลงทุนก่อนที่จะลงทุนหุ้นแต่ละครั้งนะครับ เสริมอีกหนึ่งอย่างนะครับ แนะนำว่าให้ขายที่ครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราขายมากไปหรือขายน้อยไปเนี่ย เมื่อราคาหุ้นมันวิ่งขึ้นวิ่งลง มันอาจจะมีผลที่ว่า เฮ้ย เมื่อเราขายมากเกินไป และราคาหุ้นมันขึ้นไปได้เนี่ย เราจะรู้สึกว่า โอ้ ไม่น่าขายเยอะเกินเลย หรือถ้าเกิดเราขายน้อยเกินไปที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่ เจ็ดสิบห้า อย่างเงี้ย และกลายเป็นว่าราคาหุ้นมันตกลงมา เราก็จะรู้สึกว่า โอ้โห รู้งี้ขายเพิ่มไปก็ดีเนาะ เนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นตัวเลขที่เหมาะสมที่สุดนะครับ สามารถติดตามผม InvestorSoul ได้ทุกวันพุธและวันศุกร์นะครับ ถ้าใครดูทาง Facebook ฝากกดไลค์กด Follow ด้วย และถ้าเกิดใครดูทาง YouTube ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับการลงทุนหุ้นอเมริกานะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ถ้าผมเห็นแล้วเดี๋ยวผมจะไปตอบให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ